ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องนำด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ปุ้มแอ๋ม channel ก็จะพาพี่น้องเฮ็ดห่อข้าวใหญ่ไปวัดเนาะค่ะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 บ้านเฮาก็จะเป็นบุญข้าวสาก บุญข้าวสากนี่ก็จะอยู่ในฮีต12 คอง 14 ของคนอีสานบ้านเฮานะคะ ฮีตก็คือจารีตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ส่วนคองก็คือการถือการครองจากรุ่นบรรพบุรุษ สืบทอด กันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ค่ะ มื้อนี้แอมมี่ก็จะได้พาเฮ็ดห่อข้าวใหญ่นะคะ มาเบิ่งว่าแอมมี่เตรียมของอีหยังแหน่ที่จะเฮ็ดใส่ห่อข้าวใหญ่นะคะ ค่ะก็จะมี พริก มีกระเทียมนะคะมีเกลือ แล้วก็มีเผือก มีมัน มีกอยนะคะ มีขนมเส้นนะคะ ผลไม้ค่ะจะมี แอปเปิ้ลส้มโอ แล้วก็บักซีดานะคะ ของหวานก็จะเป็น ข้าวสากเฮานั่นแหละค่ะ ส่วนของคาวนะคะ ของคาวหรือกับข้าวก็จะเป็นปิ้งไก่ปิ้งปลานะคะ ของที่เพิ่นเอามาใส่ในห่อข้าวใหญ่ส่วนมากนี่ก็จะ อาหารของคนโบราณเพิ่นกินกันนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะ ลืมไปค่ะ แอมมี่ได้เตรียมไว้ก็คือ บักอึนึ่งฟักทองนึ่ง ตับไก่นะคะ ตับไก่ที่ปิ้งแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือปลาร้าบอง ขาดบ่ได้เลยแท้ๆเลย นี่ก็คือปลาร้า เอาเป็นตอนๆนะคะ เป็นปลาร้าตอนเฮา พอใส่ของที่ครบเรียบร้อยเบิดแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง ในการห่อนะคะ จะห่อออกมาด้วยความปราณีตห่อด้วยความตั้งใจ คนอีสานบ้านเฮาบ่ว่าจะเฮ็ดอิหยังไปวัดนะคะ จะเฮ็ดด้วยความตั้งใจเฮ็ดด้วยความปราณีต เพราะว่าถือว่าเอาไปทำบุญ แล้วก็ถือว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมิมี่จะห่อข้าวสากนะคะ ข้าวสากนี่ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีข้าวตอก ข้าวพอง มีถั่ว มีงา มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลหรือ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีกะทินะคะ มีกะทิแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวนะคะ บางคนนะคะ เพิ่นก็จะเอาจับแยกกันนะคะ บ่ได้คน แต่ว่าบางคนนี่เพิ่นก็จะเอามาคน เอามาคลุกใส่กันนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการห่อข้าวนะคะ จะเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็แล้วแต่ความสะดวก หรือว่าบรรพบุรุษเฮามักนะคะ ทุกอย่างจะแยกออกเป็น3ชุดนะคะ จะเฮ็ดเป็น3ชุด ชุดแรกนะคะ ก็คือจะเอาไปให้พระทำพิธีนะคะ พอพระท่านทำพิธีเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็จะออกมาแจกมายาย พี่น้องที่ไปทำบุญนั่นนะคะ พี่น้องเพิ่นก็จะเอาไปไว้ไฮ่ไว้นา เพื่อเป็นการบูชาตาแหกนะคะ ชุดที่2ก็จะเฮ็ดตามจำนวนบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ก็จะเป็นการไปหาข้าวให้อยู่หน้าโกศนะคะ ในการหาข้าวอยู่หน้าโกศนี่ก็จะมีทั้งห่อข้าวนะคะ ห่อข้าวที่เราเตรียมไปนี่แหละ แล้วก็ทั้งข้าวเป็นการยายข้าวสาก นะคะ ชุดที่3ก็จะเฮ็ดให้ผีบ่มีญาติที่ลูกหลานบ่ได้มาเฮ็ดให้ ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะ
อันนี้มีคำหมากคำพู
คำหมากคำพูน่ะมีหยังแหน่
ก็มี ยาเส้น มีหมาก มีพลู มียาคูต้นคูน มีแก่นคูน มีใบพลู ใบพลูเขาก็สิทาปูน เอาไปพร้อมที่จะเคี้ยว จะมียาสูบเป็นกระดาษขาวพันยาเส้น
มันก็มีอันเหลืองๆ
ธูปเปยเทียนเอาไว้ถ้าจุดยามหาข้าวให้ผี แล้วเขาสิเอิ้น
เขาจะนั่นบ่ว่ามีจักหมดจักอัน
โอ้เขาต้อง อันจุดอันเดียวก็พอ
บ่ยาสูบน่ะ
เป็นหยัง
มีจักอันต้องเพิ่นกำหนดบ่
อันเดียวก็พอจุดแล้วก็อันจุดสองอัน อันหนึ่งเพื่อพี่น้องเจ้าของ อีกอันหนึ่งเพื่อผีบ่มีญาติให้เขาได้มาเอา
จะให้ปริศนาธรรมว่า ระหว่างแม่ก็ดี พ่อก็ดี บุตรก็ดี ใครเกิดก่อนกัน
น่ะไม่ตู้เอ้ย ตู้หน้าไม้ ประตูคนหลับมาเอาแต่ตัวเล็กตัวน้อยที่
แก้วก็มีเนี่ย
คือบ่มีเพิ่นก็มารับเอามีญาติมีแฝงผู้ใดญาติบ่มาจ้ะ
เพิ่นบ่ทันได้กินง่าย
เอาอกใหญ่ไว้น้ำมื้อนี้แล้วก็
ธูปจักดอกค่ะป้า
เอาแม่ป้าเอามาบักหลายไง บ่ได้จำกัด อันนี้ นะน้ำแสงธูปแสงเทียนนี่แหละมาเด้อ ยายไม่ใหญ่ค่ะ เอาออกไปข้างนอกน้ำเนี่ยทางใหญ่อันนี้ใช่ไหมล่ะ เอาไว้ทั้งเทิงเป็นน้ำผาดทั้งเทิง ต่าง
เอาเงินให้ไปใช้ติ
เออ เอาวางไว้นี่ล่ะเพิ่นมา แบบนี้
ตั้งว่า
20 ล้าน
โอ้ย200 ล้าน
200 ล้าน เกิดน้ำเอาสากเอาใหญ่ ใหญ่ข้างนอกข้างในน้ำ
ยาสูบได้จุดบ่
จุดตัวว่าทันได้จุดใส่ตามอย่าง
ใช้แบบอะไรจุดอันเดียวเจ๊
จุดโลด เอาน้ำเทน้ำใส่ ขวดเนี่ยนะ ยกต้นไม้ออกแน่ น้ำเอาลูกมากินเอา
ตู้แม่ตู้พาน้ำไหมมาเอาเด้อ
คือการเลือกเคี่ยวมา สูบยา เอาใหญ่เพิ่งคน ต้องนั่งนี่แหละยาที่รวด แต่เพิ่นมากับมาเอามาอยู่มากินนำกันนั่นละ ยาทั้งนอกที่ในฟาง น้ำก็เอาไปเอาข้าวสากเนี่ยไปไว้ข้างนอกนั่นเนี่ยเอา หน่อย
เอา มันบ่ถือทูบ
เขาคือปอนไปทางนอกค่ะ
โอ้ยต้องใส่ไว้อีหยอง นั่งตู่เพิ่นก็เขาในมาในทางในบ่ได้ ตายเป็นหยังเสีย มาทางในบ่ได้
อันนี้เขาให้พี่ให้น้องเขาแล้วเขาก็เอาให้เพื่อนน้ำติค่ะ
เก็บใจเพิ่นไปเอาฟังเอา
เด้อ
คำหมากคำพูเอาวางให้เราเบื่อเลือดหยัง
บ่ทันแล้วติ
ยังมาเรียกว่า เอิ้นซื้อหา
คือเพิ่นมา ปู่ย่าตายายสูหมู่นั่นน่ะเพิ่นไงทำไม่ไงทำไม่ ไหนเพิ่นมา อยู่เพิ่นไง ทำ ผู้ใดกัน
โอ้เรื่องเงินนี่ใส่พัน5,000 ล้าน
โอ้ย10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านพุ่นละล่ะเอ้ย มา
10 ล้านเอา
8 ล้าน 20 ล้าน30 ล้านพุ่นละ กินข้าวแล้วก็ น้ำกินน้ำกินยา
เปลี่ยน
แล้วก็ต้าไปใส่มือเนี่ย ใหญ่เอานิ้วไปถือขึ้นไปข้างหลังเลย
มีแต่รถอ๋อนี่เอาไว้
อันนี้เดี๋ยว มา อยู่ก็สิน้อยใจ ยาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำค่ะ ขอบคุณค่ะ